สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่25เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช2567ครับ ครูมวลชน มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมพูบุตรหรือตลาดน้องแก่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ ช่วงนี้ฝนตกดีนะครับมื้อนี้บ่ได้เอาบูทมาย่างหาทายกันยากอยู่ จอบหาหมองมันแห้งไปนะครับ สิพามาพี่น้องมาเบิ่งราคาควายครับบัด ถึงควายงามถึงควายบ่งามนั่นล่ะครับราคาได้เป็นจังไดเอาชมบรรยากาศครับ บัดดีครับลูกชายบัดดีครับเสียเอาว่าจากโตลูกมัน ฮะ มาเบิ่ง แต่มีจักโตอยู่ฟาร์ม
หลายอยู่ครับ
หลายอยู่ <laughs> เอาหาไปเฮาอ่ะ งาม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  โอ้ย ของเสียอัดวันนี้
นั่นครับ
โอ้ยคือมาค่าควายมื้อนี้
อยู่ในห้องแล้วว่า
เอาตัวไหนเสียดิ
แม่แปดหาครับแม่ลูก
แม่ลูก85,000 แม่ผสม
ครับ ในห้องอีก
จักเดือนแล้ว
5 เดือนครับ ต่างอุดรครับ
สร้างอุดร เดี๋ยว ไอเอาคู่นี้ก็ยื้อหันแล้วจะเป่าลง เอาปล่อยหมูลงแล้ว85,000ครับของเสียอัศรคาม ลูกผู้
ไปรอบ เสียงขวดมันบางคนเสียงขวด
ไกลมันจะชื่อ
ไกล
เอามาคมเดียวบ่เสีย
สองครับผมครบอย่างนี้พอแล้วเนาะ
พูด
งาน
ต่อรองได้
ครับผม
เอาฝากเบอร์
093
ว่า
412 3246
เสียอัดจากมหาสารคามมาเด้ออาเด้อ ที่ผู้ไข่กำลังแลกใจก็ได้อายิ้มไปเจ้า
ลูกที่เด็ดเลย ลูกที่เด็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียหมู สวัสดีอ่ะ แม่ท้องบ่อน จักเดือนแล้วอ่ะ
4 เดือนครับ
4 เดือน ตัวท้องแล้วเนาะ เปิดเท่าไหร่
50,000ครับ
50,000สูงร้อยเท่าไหร่ครับ 140แกงขากระดีเง่าดีอ้างดี ต่อรองได้เนาะอาเนาะ เอาไผมักน้ำฝากเบอร์
094ครับ
ว่าไป
0943527230ครับ
เสียยัง
ซ่าครับ
เอามันๆครับขอบคุณครับ พ่อลุงหวัดดีครับ เออ แม่ดำลูกเผือก ผูเมียพ่อลุง
แม่
แม่ผสมอีกไป
ผสมทองง่ายง่ายแล้ว
จักเดือนแล้ว
10 เดือนบ่แม่มัน
ฮะ
แม่มัน40 10 เดือน
8 เดือน
8 เดือน
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อลุง
เปิด 13,500
เปิด135,000สูงร้อยเท่าไหร่
147บวก
โอ้ งามงาม 135,000กับหลังปีเลยเสียเลย ประกันท้องประกันตำนี้มัดทุกแนว
แนว
เล็บก็งาม ยังหมุนบ่ได้เพราะว่าขี้ตม ช่วยเอารถจอดใส่แหละ ไป 135,000ครับแยกว่าพ่อลุง ตัวลูกเอาเท่าไหร่แยก ลูกเอา50,000
ลูกตัวไหนเนาะครับเนี่ย ลูกของตัวไหน
งามดีปุยลุยอยู่ลูกก็เกลี้ยงอยู่ ครับ ต่อรองเลยนะพ่อลุงเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์
ครับ
0
063
ว่าไป
621 8619
พ่อ
ขอบคุณครับ
จาก
ฮะ
จาก
สารคาม
เอามันหมานกับขอบคุณครับ โอ้ยไม่ใช่คือห้องบ่อยๆลูกนี่
หาแม่ครับ
แม่บ่นี่แม่คือผู้
ตัวผู้ครับ
เอาจักบาทนี่
21,500
ล้อๆเนี่ย
แม่ครับลูกสร้างอุดร
21,500สูง120บวก ต่อรองได้ ต่อรองได้หน้าตารออยู่ เอาไผมักน้ำครับอนาคตพอพันฝากเบอร์ละ
098
ว่าไป
6315213ครับ
จากไส
ยโสครับ
อ้าวมันหมานนะลูก ลูกไส้ ลูกไส้ เอาจักบาท เฮ้ เอาเท่าไหร่ก็ลูก
29,000
29,000ลูกไผลูกไส้ ตาเตียนแก้มจำเลยเข้าสูตรเลย29,000ลูกไผ
ลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้าน ทราบว่า อนาคตพอพันรอๆ ไผบางน้ำลูกไส้ข่อยฝากเบอร์ลูกไส้ เบอร์โทร อันเนี้ย น้ำพอได้บ่
รถป้ารถป้า
เบอร์โทรนะ
083
083
858
858
7022ครับ
7022จากไสอา
จากกันแตงคิวฟาร์มร้อยเอ็ดครับ
อ้าวมันหมานครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เต็งทำไมจำเบอร์โทรพ่อไม่ได้ล่ะ
แม่สาวโกโก้ ลูกไผอ่ะ
สร้างอุดรครับ
โอ้สูงร้อยเท่าไหร่หล่อน
133 34ครับ
จักเดือนแล้ว
10 กว่าเดือนเนี่ย
สูงเงี้ยดีอยู่ เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
เปิดไป49ครับ
49,000 บาทโอ้แข้งขาก็ดีลำตัวก็ลาดลาดอยู่นี่ เบื้องหนังงามๆให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
เขาได้ลูกอยู่คน
โอ้หน้าก็งาม
ยกดีครับก็ตั้งดี
ต่อรองได้อีก
ได้ครับ
น้องฝากเบอร์ให้น้องลูก ว่าไป
0985018064ครับ
จากไสล่ะ
จากร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
อ่ะหวานๆนะลูกเด้อ
ครับผม
เอาได้ยินประกาศแล้วก็เอาเงินไปส่ง เขาชื่อเลยครับอยู่หงสาเด้อหลังนาขึ้นด้านหน้าผมในการครับ ว่าแม่ออกสินนวลครับราคา 23,600 ครับขอข้าผู้ได้ขายได้สัญญาซื้อขาย
ไป
ลุงว่าไปเพิ่นครับหลังคาด้านหน้า หลังคาผมในการครับ
เออว่าอะไรเนาะ อะไรเป็นไร เออเขาอยู่ละเอียดเดียวนี่
เผือก
เออเขาเบิ่งแล้ว
ผู
เออว่าถ้าแลกมาได้แลกมาโลด
แข้งขาก็ดีอยู่ครับ
เออลงมาจักหน่อยตัวกระแบงเขานึกว่าตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง เติมจักบาท ตัวเขาบ่ ดูเชื่อ เออจังใดก็จังเว้ากันอ้ายเมื่อกัน รู้เรื่อง
เอาเท่าไรเสียสอน
พอดีแล้วครับ อันนี้ผมซื้อเพิ่นครับซื้อแล้วก็ ไปแล้วราคามันตกข้ามไปสองกว่าแล้วครับ
อ๋อ
ก็เลยพุ่นละเจ้าของเพิ่นเอาลงให้เพิ่น
เอาละบ่ สิขายเท่าไรบาทนี่อาเสีย
ห้องไว้25,000
25,000ลูกไผนี่
ไข่มุกเพิ่นว่า
รออยู่เด้อ
122 22 23
122 123
รับตัวดีอายุ11 เดือน
งามอยู่
งามครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรไผเบอร์เอาเจ้าของไว้เพียว
เจ้าของครับ
099 ครับ
ว่าไป
040 1001 ครับ
ห้อยหยัง
ห้อยเอร้อยเอ็ด
อ้าวมันหมานั่นลูกเด้อ เสียซ้อนหนึ่งขายดีแล้วยิ้มปุ้ยๆไป
สาธุ วาสนามิตรได้จำเสีย
หวัดดีอาหวัดดี ผู้คือแม่ ทั้งสองตัวบ่ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่อ่ะนี่
ได้ยินประกาศแล้วครับ
ฮะ
29,000
20,000ลูกไผนี่
29,000
29,000ครับ
29,000 บาท
สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
121 22ค่ะ
แม่นี่แม่นบ่แม่ดำ เท่าไหร่แม่ดำ
แม่ดำ 33,000
33,000
สาม
จักเดือนแล้วอ่ะ
2 ปี 4 เดือน
สองผสมได้ไป
แม่สาวครับ สาวเขียวน้ำนม สาวฟันน้ำนม
ต่อรองได้ทั้งสองตัว
ได้ครับได้
ได้
ฝากเบอร์เอาเบอร์ทางไหนทางพี่คือทาง
099 157 4941
เอา ผมว่าคนไปก่อน
เฮ็ดสัญญาซื้อขายแล้วก็รับเงินได้อยู่ก่อนในการครับ
มา
098
ว่า
653 9162
เสีย
ประวิทย์ครับ
จาก
โพนทอง
อ้าวมัน
ครับผม
ไปเด้อเด้อ มันย่างยากมันจืด
แม่นมันเปียก
บ่ได้เอาอีบูดมา
ครับ เอาสำหรับพ่อเล็กนะครับ พ่อเล็กกล้วยงาม
ถามไปอ่านนี่ ผมได้ถามเจ้าไป
กล้วยงาม
ผู้แม่คือผู้ ลูกไผล่ะ
เป็นหอพึ่งกอไก่
บ่มีพ่อเหรอครับ
โอ้โห กระดาษบ่มีพอเด้นี่ ยังงามอยู่นี่
หรือว่าพ่อเล็กกล้วย
หลายเท่าไหร่พระธรรม
เอาได้ยินประกาศแล้ว
21 ครับ
21,000ครับ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีก 21,000ครับ
เอาไปขึ้นรถเลยครับ ไปขึ้นรถด่วนๆเลยนะ
หางกับพัวดีอยู่ เนี่ยข่าวดีอยู่นี่แหละ 21,000 ต่อรองได้
กินเป็นคือเขาต้องมาได้ขายตัวเนี่ย
รอดแต่จักบาท ต้อยเพิ่นโลด <laughs> เออ นั่นก็รอดได้ละเดียนว่าน่ะ รอดได้เท่าไหร่อ่ะ
สำหรับราคา
โอ้ งามหมดเลย
ราคา 16,000 นะครับ
เอ้า ไอ้มักน้ำ ฝากเบอร์โทรอ่ะ
095 751 9969 ครับ
จากไสล่ะ
วาปีครับผม
วาปี เอามันหมานนะลูกเด้อ
พ่อค้าท่านใส่แก้วนะ ราคา 16,000 น่ะ เอาได้ยิน